เอามา มา หาแม่มา หาแม่มา อืดท้องเถอะลูกหึอืดท้องเถอะวะ กินนมอิ่มแล้วบ่ ยืนตรงๆให้แม่เบิ่งดู มานี่ลูกมา นี่ ลูกแม่พูนทรัพย์จ้ะ มาลูกมา มานี่ มานี่มา แม่สิพาไปวัดนี่ย่างมา วัดส่วนสูงนะ ไม่ใช่ไปวัดไปวาจ้ะ <laughs> อ่า มังกรทองเป็นลูกของพ่อเทพมังกรจ้ะพี่น้อง มังกรทอง มานี่มาลูกมา แม่แม่แม่เพิ่นเหลี่ยมตาแฟบ อย่าไปชนตะกร้าสิลูก หนูก็กินดีๆสิคุณขาน่ารอเอ้าหมาล่ะ หมาเบิดละเบิ่งดำเบิ่งดัมเบลค่ะพี่น้องนี่ล่ะ อยู่บ่อยากจะเฮ็ดอิหยังเองน่ะ เอากินสิลูก ช้างอย่ากวนแม่ เดี๋ยวอีสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ เอาเบิ่งซะ เบิ่งคักๆซะนี่ เห็นบ่ค่ะ ความความแรกเขาจะคิดว่าแก้วมุกดา เป็นควายคลอดก่อนกำหนดเขาสิรอดแม่นบ่ เบิ่งใส่กันจ้ะเอาพอดีนี่เขาจุ่มกันอยู่ พี่น้องเบิ่งใส่กันจ้ะ ตัวนี้คือดัมเบลนะคะ นี่ แคะไปเลยเพราะว่าเขาฉีดยาหลาย เขาฉีดติดต่อกันสามครั้งให้แก้ท้องเสีย เบิ่งค่ะ เบิ่งที่มังกรท้อง เป็นไดจ้ะพี่น้อง แต่ละโต แต่ละแม่ นมแม่แต่ละโต สารอาหารน่าจะบ่คือกัน การให้น้ำนมก็บ่คือกัน นมดีนมบ่ดี นั่นแหละค่ะ นี่ นี่ ตัวนี้ก็คือแม่จับพลบัตรเด้อจ้ะ นี่สะออนจากควายน้อย ปีนี้แพ้ได้ห้าโตค่ะ กับน้องเฟิร์น แล้วก็จะคลอดเร็วๆนี่ค่ะ เป็นเอากินกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน เอามาหัดเขาเรื่องกันจ้ะเนี่ยเขาจะได้หยอกกับเขาไปกินอย่ามาหยอกแม่ เหลืออ่าพี่ พี่ใครชนเนี่ยลูกโอ้ยมึงดูลูกผู้ใดขีดมาอีกล่ะเอาน้ำก้นให้ก็แม่บัดนี้ <laughs> ช้างน้อยอย่ามาทำแม่ มึงดอกเขาเจ้าอันเพชรธันวากำหนึ่งอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้เว้าโพดขั้นเนี่ยบ่ติดว่าเรากอกยาพยาธิยากนี่อยู่ว่าเราก็สิน้ำน้ำกันกับเฮ้อย่าหยอกแม่ มากินน้ำน่องมุกดาพี่แล้ว มุกดา มุกดาคือกินเป็นแท้ลูกกินอืมเน้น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 สลอเขาเว้าน้ำเบิ่งเบิ่งควายน้อยสลอพี่น้องควายน้อยสลอนี่ล่ะเอาเล่นน้ำควายน้อยอยู่นี่ล่ะ ลูกก็บ่อยู่ <laughs> ความสุขจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ เห็นบ่ เวลาเราบ่มีไผ เราก็ยังมีควายอยู่ในคอก นี่ค่ะ เบิ่งใส่กัน ส่วนแม่นว่า เอ้า พี่สมปรารถนาออก เขาก็สิไล่กันเกิด เขาก็สิไล่กันใหญ่เนาะ ปีนี้อิ๋วก็จะเบิดแค่พี่สมปรารถนาคือแม่สุดท้ายละ ก็จะมีหกตัวเนาะ สิแตกสวดสวด แล้วปีหน้าก็แม่หนึ่งแม่สอง เอาสิ้นปีเนาะ เริ่มปีหน้า เริ่มสิ้นปี ปีนี้เลย แม่หนึ่ง แม่สอง แม่สาม แม่สี่ แม่ห้า อีกห้าแม่ก็สิคลอดอีกพี่น้อง เอา หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด อยู่เลี้ยงควายสองปี อยู่เลี้ยงควายสองปีกว่าค่ะ สองปีกว่าซะฮอดขวบหน้ามันก็จะเดือนกุมภาเนาะ ก็จะเลยไปแค่เดือนนึง อยู่นับเป็นสองปีกว่า สิได้ควายน้อยเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดตัวพี่น้อง หกบวกห้า ก็เดิมอีก สิบเอ็ด เห็นบ่คะ สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง ขึ้นไวบ่จ้ะพี่น้อง ก็ให้คิดเบิ่งเอาจ้ะ เราจะมาวิเคราะห์จุดคุ้มทุนมื้อหน้าค่ะ นี่ มันไปไวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ให้เวลาเขาจักสามสี่ปีซะ เราก็จะได้ไล่คืนทุนล่ะ นี่ เราก็คัดไปตามเกรด อิ๋วก็คิดว่าอิ๋วจะเฮ็ดคอกเก็บแบบแบ่งเกรดคือกันจ้ะ เกรดกลาง แล้วก็เกรดเนื้อ เกรดเนื้อนี่ก็ เราก็บ่ได้มีความหมายว่าเราจะขายในราคาเนื้อให้เขาไปเชือดดอก ก็แบ่งปันพี่น้องผู้สิเอาไปเลี้ยงใหม่ค่ะ พัฒนาใหม่คือกันกับอิ๋ว เปลี่ยนมือกันไปเรื่อยเรื่อยค่ะ แบ่งกันไปเลี้ยงเบิ่ง แบ่งปันช่วยกันจ้ะ แม่ใดดีดี จ่ายลูกดีดี อิ๋วก็เก็บไว้คือเก่า ก็บ่จำเป็นต้องว่า ความสูงแม่ร้อยสามสิบห้า สามหก สามเจ็ด จ่ายลูกดีอิ๋วก็เก็บค่ะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า